วันนี้เป็นวันดีนะคะ ส่งมอบรถใหม่ค่ะ เอ่ออยากจะให้เล่านิดนึงว่าติดต่อหนู Honda ป้ายแดงผ่านช่องทางไหนคะ
เอ่อผ่านช่องทาง TikTok ครับ
ค่ะ แล้วการบริการของหนู Honda ป้ายแดงเป็นอย่างไรบ้าง
บริการดีมากครับรวดเร็วทันใจไม่ถึงอาทิตย์มั้งครับได้รับรถเลย <chuckles>
ค่ะ ฝากแนะนำและบอกต่อแล้วก็ที่สำคัญอยากให้บอกเพื่อนๆว่าวันรับรถถือเงินมาเท่าไหร่คะ
สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบครับ
มีอยู่จริงให้แอบดูใบเสร็จค่ะ
ใช่
ให้แอบดูใบเสร็จได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราให้ดูแต่ตัวเลขนะคะ แต่ชื่อคงไม่ได้ ให้ดูตัวนี้ค่ะ วันรับรถค่ะ ถือเงินมา หนึ่งพัน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ วันรับรถนะคะ ถือมา สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ มีอยู่จริงนะคะ
ใช่ครับ
รับรถรุ่นอะไรไปเลยคะ
อ่าอ่า เอช อาร์ วี ครับ
รุ่น อี แอล สีขาวมุกค่ะ
ใช่
ในราคาเพียง สี่พันหนึ่งร้อย เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอดู สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท สามารถรับรถ Honda เอช อาร์ วี รุ่น อี แอล สีขาวมุกไปได้เลย ขอบคุณมากๆนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ขอบคุณครับ
รวยๆเฮงๆ เป็นรถนำเงินนำทองมาให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ